อาจะส่งถุงมือสามแปดศูนย์นะครับนี่ฮะหุ้มยางหนาพิเศษนะครับ ยางในไตรอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดอ้อยขุดมัน เป็นช่างขับวินมอไซค์นะครับซ่อมรถ ทำได้ทุกอย่างนะครับปลูกต้นมงต้นไม้นะฮะยืดหยุ่นอย่างดีนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ส่งนี้เลยใครจะซื้อ ไปขายต่อได้เลยนะครับโอเคนะฮะขอบคุณครับ อ่าครับก็ถุงมือสามแปดศูนย์นะครับมีพร้อมส่งนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะใช้นะครับเพราะว่า ใช้ทนนะครับใช้ดีมากเลยนะครับ นะสามแปดศูนย์นะครับยืดหยุ่นมาก free size นะครับ ใครสนใจราคาส่งทักมานะครับโอเคนะฮะขอบคุณมากครับ